FC จังหวัดสุพรรณเมืองขุนแผนท่านผู้ชมฮะส่งเหรียญ มาแบ่งปันช่องของปอปาอ่ะเดี๋ยวปอปาสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยอ่ะเดี๋ยวปอปาเปิดกล่องไปทักทายกันไปเนาะพูดคุยกันไปท่านผู้ชมฮะอ่ะปื๊ด FC เมืองสุพรรณท่านผู้ชมฮะจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปาก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวปอปาโอ้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวได้แป๊บนึงฮะ พลาดปอปาพลาดเปิดแล้วเป็นผงหมดเลยติดหมดเลยโอเคนี้น่าจะเป็นใบรายการของนักสะสมเนาะอ่ะเดี๋ยวปอปา เปิดเลยปื๊ดอ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะมาดูซิว่าจังหวัดสุพรรณมีเหรียญอะไรมาฝากปอปา เหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกเหรียญปั๊มผิดพลาดหรือว่าเหรียญโบราณ โอเคเนาะเอามาเปิดกล่องรับเหรียญกันนะเปิดกล่องรับเหรียญเหรียญบางเหรียญขายได้เกินหน้าเหรียญเหรียญบางเหรียญขายไม่ได้วงการนักสะสมไม่นิยมเล่นหาอ่ะปอปาเปิดให้ดูกันท่านผู้ชมฮะปื๊ด วันนี้เราได้รับมา4ชิ้นท่านผู้ชมฮะเราได้รับเหรียญมา4ชิ้นอ่ะ แสดงว่าเป็นเหรียญที่ มีราคา ค่อนข้างจะ เกินหลักหน่วย <laughs> ท่านผู้ชมฮะถ้าเหรียญราคาไม่ถึงร้อยเนี่ยพูดถึงนะฮะเหรียญราคาไม่ถึงร้อยส่งมา4ชิ้นเนี่ยไม่น่าจะคุ้มค่าส่งไม่น่าจะเป็นไปได้ฉะนั้นมาลุ้นกันท่านผู้ชมฮะมาลุ้นกันว่าเหรียญทั้ง4ชิ้น4เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะปอปาวางไว้ปุ๊บปอปาหยิบตรงนี้ก่อนเลยนะฮะอ่ะภาวนาให้เป็นเหรียญที่ นักสะสมนิยมเล่นหา ปื๊ดท่านผู้ชมมาชิ้นแรกเราเจอเหรียญโบราณรัชกาลที่5เลยท่านผู้ชมฮะ เหรียญโบราณรัชกาลที่5อันนี้เป็นเหรียญ รู้สึกว่าจะเป็นรศ121นะรศ121ท่านผู้ชมฮะอ่ะเราก็ซื้อขายกันตามสภาพผิวนะอ่ะซื้อขายกันตามสภาพผิวนี่คือเหรียญรศ121เหรียญบาท1 ร.5ตราแผ่นดินเป็นเหรียญ เนื้อเงินท่านผู้ชมฮะผลิตมาจากเนื้อเงินนะผลิตมาจากเนื้อเงินก็เป็นเหรียญที่ยังคงมีนักสะสมนิยมเล่นหาเก็บสะสมกันอยู่ฉะนั้นก็มีการซื้อกันขายกันอยู่ท่านผู้ชมฮะเหรียญรศ121เนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะ ประมาณนี้ อ่ะก็สภาพผิวก็ค่อนข้างจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะก็เป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะนะปอปาไม่กังวลแล้วเพราะปอปาซื้อตามสภาพผิวอยู่แล้วปอปา ก็เข้าใจโอเคนะฮะงั้นก็ใครที่มีนะอ่ะแต่เหรียญนี้ที่จริงก็ นะเสียที่ขอบเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะแต่ลวดลายของเหรียญยังสวยอยู่นะกลางเหรียญเนี่ยนึกออกไหมฮะ สวยอยู่นะท่านผู้ชมน่าเสียดายมากเลยน่าเสียดายมากเลยนะ ถ้าขอบครบ โอ้โหแจ่มเลยท่านผู้ชมอะแชมป์เลยนะ หาพบเจอกันได้ไม่ง่ายนะท่านผู้ชมปัจจุบันนี้อ่ะเปิดชิ้นแรกไปแล้วนี่คือเหรียญร.5ตราแผ่นดินรศ121ท่านผู้ชมฮะนะรศ121อ้าวท่านผู้ชมฮะเหรียญที่2เจออีกแล้วโอ้โห เหรียญเด็ดเมืองขุนแผนเหรียญโบราณเมืองขุนแผนท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญบาทหนึ่งเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเป็นแบบไม่มีรอสอไม่มีรอสอก็หมายความว่าเป็นเหรียญที่ผลิตมาครั้งแรกในรศ95ผลิตเรื่อยมาจนรศถึงรศ119นะเป็นแบบไม่มีรศไม่มีใครรู้จำนวนการผลิตด้วย ปัจจุบันวันนี้นะจะหาพบเจอสวยๆค่อนข้างจะยากสำหรับเหรียญร.5ตราแผ่นดิน เพราะว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาหลายปีกันเลยทีเดียวนะอ่ะเนี่ยแบบนี้ท่านผู้ชมฮะหาพบเจอได้ง่ายกว่าแบบมีรอสอนะแบบไม่มีรอสอเนี่ยท่านผู้ชมเพราะผลิตออกมาหลายปีโอเคไหมฮะเขาไม่ได้ผลิตต่อเป็นแบบรศ121 122แต่รศ121ปีหนึ่งรศ122ปีหนึ่งนั่นหมายความว่าปีต่อปีสำหรับมีรศแต่ไม่มีรศท่านผู้ชมอะเริ่มผลิตตามข้อมูลก็ตั้งแต่รศ95จนมาถึงรศ119ท่านผู้ชมก็ลองไปไล่ดูว่าหลายปีพอสมควรฉะนั้นก็ถ้าผลิตทุกปีล่ะ นะเราก็เลยพบเจอกันง่ายๆแบบไม่มีรศใต้คำว่าบาทจะไม่มีรศนะ โอเคไหมฮะแต่อันนี้ก็โอเคนะท่านผู้ชมฮะปื๊ดเห็นไหมอ่ะเดิมๆเลยนะ อ่ะปอปาว่าสวยดีแบบเดิมๆนะแล้วก็ขอบเขาอะไรเขาก็สวยเหรียญเนี้ยสวยปอปาเข้าใจท่านผู้ชมฮะนะเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาหลายปีเนาะ เขายังได้คุณค่าท่านผู้ชมฮะนะจะผ่านการใช้งานมากน้อยเขายังมีความเป็นตัวท่านผู้ชมฮะตัวของเหรียญเองนะเขาเป็นเหรียญโบราณ โอเคไหมฮะคุณภาพของคำว่าโบราณไม่เหมือนเหรียญหมุนเวียนปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะถ้าระดับแบบ ช้ำมากๆก็ลำบากหน่อยอ่ะอันนี้เขาได้คำว่าคุณค่าของเหรียญโบราณสวยดีท่านผู้ชมมาสวยดีสวยดีมา มาดูเหรียญที่3ท่านผู้ชมฮะเหรียญที่3ก็เหรียญโบราณอีกแล้วเหรียญโบราณรัชกาลที่5อีกแล้วโอ้โหนี่3เหรียญเลยท่านผู้ชมนะมีรสอไหมเนี่ย มีรสอไหมเนี่ย ท่านผู้ชมฮะอ่ะมีไหมมาดูกันตรงนี้โอ้มีท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญแบบมีรสอเช่นเดียวกันรู้สึกว่าจะเป็นรส122โอ้โหนี่ปาปาได้มาแบบพูดถึงในส่วนช่องของปาปานะฮะแบบไม่มีรสรส121แล้วก็มารส122ท่านผู้ชมฮะรส122อีก1เหรียญอ่ะเป็นสภาพผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะนี่คือเหรียญ บาท1 ร.5ตราแผ่นดินเนื้อเงินท่านผู้ชมมาผลิตมาจากเนื้อเงินที่จริงลวดลายคมชัดดีท่านผู้ชมนะก็คมชัดดีแต่ว่าเขาก็มีจุดบกพร่องตรงอื่นเท่านั้นเองนะโอเคเนาะเราก็รับซื้อกันตามสภาพส่วนไหนป้าปาชมได้ป้าปาก็ชมนะฮะนะป้าปาไม่ได้ตำหนิเพื่อมาลดราคานะเชื่อว่านักสะสมเนี่ยเขาพอจะเข้าใจกับแอดมินแล้วแหละนะฉะนั้นหากป้าปาหยิบเหรียญขึ้นมานะส่วนไหนที่ตำหนิป้าปาก็จะบอกว่าอันนี้อย่างนี้งี้นะแต่ส่วนที่สวยในเหรียญเดียวกันรายละเอียดบางส่วนสวยป้าปาก็บอกว่าสวยป้าปาว่าเขา นะท่านผู้ชมดูนะฮะอ่ะนะด้านหน้าเนี่ยเขายังได้ลวดลายที่ค่อนข้างคมชัดอยู่นะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยท่านผู้ชมสวยดีสวยดีท่านผู้ชมฮะมาดูเหรียญต่อมาดูเหรียญสุดท้ายท่านผู้ชมมาเหรียญที่4นะถ้าเป็นเหรียญโบราณอีกปปายกให้นักสะสมเมืองสุพรรณเป็นแชมป์เลย <laughs> ถึงแม้ว่าเหรียญเราจะไม่ราคาหลักหมื่นหลักแสนแต่ปาปาก็จะให้กำลังใจแล้วก็ยกคำว่าแชมป์ให้กับท่านเลยสำหรับ EP ปาปามาเกิดกล่องวันนี้อ่ะท่านจะได้เป็นแชมป์ในใจช่องปาปาไหมมาลุ้นกันเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะถ้าเป็นเหรียญโบราณอีกก็อ่ะท่านได้แชมป์จากปาปาไปโอเคเนาะ1 2 3อู้หูหูท่านผู้ชมฮะ อ่ะ ยกตำแหน่งแชมป์ให้กับนักสะสมเมืองขุนแผนโอเคนะฮะ เหรียญของท่านจะผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่านานๆครั้งปะปาจะเห็นนักสะสมส่งเหรียญโบราณ นะเหรียญในตำนานเหรียญที่ยังได้รับความนิยม ทั้ง4เหรียญนี้เป็นเหรียญโบราณทั้งหมดเลยเหรียญโบราณรัชกาลที่5เหรียญสุดท้ายท่านผู้ชมฮะเหรียญรัชกาลที่6เหรียญโบราณรัชกาลที่6นี่คือเหรียญ1บาทท่านผู้ชมฮะเหรียญ1บาทช้าง3เศียรรัชกาลที่6ปี2458ปะป่าทำรายการมันถึงแล้วปะป่าลืมแล้วปีแรกปีอะไรปี56ใช่ไหม พลาดไหม56 57 58 59 60อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมปะป่าจะลืมแล้วนะจะลืมแล้วแต่ไม่เป็นไรเนาะอ่ะรู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทท่านผู้ชมมาช้าง3เศียรรัชกาลที่6ปี2458อ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ สวยเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมมาผ่านการใช้งานก็จริงนะลวดลายก็ยังโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะลบเลือนไปตามวันเวลาการเวลาก็ผ่านการใช้งานมาแต่ว่าเขาก็ยังถือว่าสวยในตำรับของเหรียญโบราณท่านผู้ชมฮะนะโอเคนะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมท่านผู้ชมฮะอันนี้ปะปาแนะนำสำหรับนักสะสมที่ยังไม่มีนะที่เขามีแล้วเขาก็แบ่งปันมาแบบนี้เขารู้ตัวเขาว่าเขาหาเหรียญเก่งเขาหาเหรียญได้เขามีสะสมไว้เยอะนะเขามีแหล่งเขามีช่องทางหาสำหรับคนที่มีเขาก็ส่งขายมา แต่ป๊าป๊าก็แนะนำในส่วนของนักสะสมหรือชาวไทยเราฮะไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาเป็นคุณยายทุกคนพี่พี่น้องๆเลยนะบอกว่าเหรียญโบราณเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมีคุณค่าทางจิตใจโอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญรัชกาลที่6เหรียญแท้นะฮะ ปาปาจะพูดให้ฟังนิดนึงนะบอกกล่าวกันนิดกันนึงกับนักสะสมไม่ใช่ท่านนี้นะฮะเหรียญของท่านนี้แท้ทั้งหมดนะฮะแท้ทั้งหมดเลยทำไมปาปาถึงบอกว่าแท้ไม่แท้แท้ทั้งหมดอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะปาปาบอกไว้ก่อนนะว่าเหรียญ ราชการท่านผู้ชมฮะเหรียญโบราณเนี่ยมีเหรียญปลอมด้วยนะมีเหรียญปลอมด้วยนะฉะนั้นก็เอางี้เวลาท่านส่งเหรียญมาตรวจสอบช่องของปาปา <laughs> ยกของมือเดียวท่านผู้ชมฮะเหรียญหล่นปาปาบอกเลยว่าเหรียญรอเอาโทษทีท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเหรียญร.5หรือเหรียญร.6หรือเหรียญราชการ ประมาณราชการอะไรก็แล้วแต่รัชกาลที่7รัชกาลที่8อะไรประมาณนั้นเหรียญลึกๆท่านผู้ชมฮะนะก็มีเหรียญปลอมนะฮะปาปาพูดค่อนข้างจะเต็มปากเต็มคำแล้วนะก็มีเหรียญปลอมไม่ใช่แค่เหรียญกลมแบนทรงนี้นะฮะเหรียญปลอมของราชการลึกๆก็ปลอมมาตั้งแต่โน่นเลยผู้เหรียญพุทธด้วงเลยเงินพุทธด้วงนะก็มาถึงรัชกาลที่ รัชกาลที่6ที่5เนี่ยท่านผู้ชมมีเหรียญปลอมนะป.ปลาเคยเอาทำคลิปให้ดูแล้วใช่ไหม ฉะนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างกันเลยเดี๋ยวพ่อพูดท้ายคลิปเนี่ยนะครั้งหนึ่งท่านผู้ชมทำไมป.ปลาวันนี้ขอบอกเลยว่าเวลาท่านส่งเหรียญมาประเมินกับแอดมินนะแอดมินเห็นเหรียญของท่านแบบเนี้ยแอดมินเขาจะบอกเลยเหรียญของคุณแท้ค่ะเข้าเครือข่ายแท้ค่ะหรือไม่ก็ตรงอะไรประมาณนั้นแต่ว่าทางนั้นทางนี้ต่อให้ท่านยืนยันกับแอดมินส่งรูปมาว่าเหรียญผมเหรียญแท้ครับเหรียญหนูเหรียญแท้ค่ะยืนยันได้เลยว่าเหรียญแท้เดี๋ยวแอดมินเขาจะคุยกับคุณบอกว่าค่ะแอดมินดูแล้วเหรียญคุณเข้าเครือข่ายของเหรียญแท้แต่ว่าตระกูลของเหรียญ โบราณชุดเหล่านี้เขามีต้นตำรับของเหรียญปลอมด้วยฉะนั้น แอดมินรับเรื่องของคุณว่าเหรียญคุณเป็นเหรียญแท้อันนี้เราคุยกัน2คนแต่เหรียญแท้หรือไม่แท้จะต้องมาสิ้นสุดตรงคุณป.ปลาเปิดกล่องรับเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะคือเอางี้ฮะ เหรียญมีเหรียญปลอมฮะอันนี้ให้ดูแบบชัดเจนฮะเหรียญร5เหรียญร6ท่านผู้ชมฮะนี่ปลอมเห็นไหมฮะ ครั้งหนึ่งฮะนักสะสมส่งมาช่องป.ปลาไม่ใช่ไม่สับเพร่านะนักสะสมส่งมาให้แอดมินอย่างนี้นี่แหละป.ปลาเก็บมาเป็นอาจารย์ป.ปลายืมคลิปนี้ยืมเจ้าของเหรียญท่านนี้เอาเหรียญของท่านมาทำคลิปวิดีโอต่อเติมท่านผู้ชมฮะนะขออนุญาตเจ้าของเหรียญท่านนี้เนี่ยนักสะสมก็ถ่ายรูปมาแบบนี้เลยเป๊ะ นะอาจจะห่างบ้างอะไรบ้างแอดมินก็ยุ่งงานใช่ไหมตอนนั้นเราไม่มีกฎอะไร แอดมินก็บอกโอเคส่งมาค่ะเหรียญคุณประเมินเท่านั้นเท่านี้นะพอมาแล้วท่านผู้ชมฮะเพราะเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยบางทีแอดมินเขาก็อาจจะทำงานหลายหลายหน้าที่ใช่ไหมฮะ พอเหรียญส่งมาจริงๆท่านผู้ชมฮะตอนถ่ายรูปมาเนี่ยเราไม่รู้ขนาดของเหรียญใช่ไหมฮะน้องเขาก็อาจจะพลาดด้วยเหรียญมาถึงป.ปลาแล้วนึกออกไหมฮะ พลาดเลยนะเนี่ยเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้ป.ปลาซื้อมาแล้วจ่ายเต็มด้วยนะจ่ายเต็มราคาที่ตกลงด้วยท่านผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยก็เป็นเอามาเป็น ประสบการณ์เป็นอาจารย์เป็นครูสอนทางช่องของป.ปลาเลยนะนานแล้วแหละป.ปลาได้มานานแต่ป.ปลาไม่เอามาทำคลิปนะวันนี้มาทำคลิปเลยให้บอกรับรู้ว่าเหรียญร5เหรียญร6ท่านผู้ชมฮะมีปลอมนะเหรียญร5ก็มีท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะคราวนี้ร6รู้แล้วใช่ไหมว่ามีเหรียญปลอมคราวนี้เรามาดูเหรียญร5ท่านผู้ชมฮะอันนี้เหรียญร5เป็นของแท้นะฮะ ของแท้ อันนี้ป.ปลาพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะฮะ เหรียญนี้ป.ปลาไม่มั่นใจว่าผิดเนื้อไหมท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะ ผิดเนื้อไหมอันนี้เนื้อเงินชัดเจนนะป.ปลาได้นำเอาไปล้างน้ำยาทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นเหรียญผิดเนื้อเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด โอกาสวันข้างหน้าก็มีราคานะแต่ว่าจะใช่ไหมล่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญเนี่ยเอาไปล้างน้ำยาล้างเงินเขาจะออกมาใสสะอาดเลยท่านผู้ชมว่าเป็นเงินเงินก็คือเงินนึกออกไหมฮะแต่เหรียญนี้ไปล้างน้ำยายังไงก็ยังเป็นอย่างนี้ป.ปลาไม่มั่นใจว่าเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วหรือเปล่าเขาอ่อนตัวได้ท่านผู้ชมฮะอ่อนตัวได้เวลาเราใช้เล็บขีด หรือของมีคมเข้าไปขีดเขาจะแสดงอาการทันทีมีร่องรอยทันทีฉะนั้นป.ปลาเลยให้ดูอีกรูปแบบนึงแล้วกันว่าจะบอกเป็นเหรียญแท้เหรียญปลอมยืมคลิปนี้แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะท่านผู้ชมฮะแล้วเนี่ย นะ คราวนี้แอดมินเขาจะลดความตึงเครียดท่านผู้ชมฮะแล้วก็ฝากบอกบรรดาชาวนักสะสมทางบ้านด้วยว่าปอปายืนยันเลยว่า มีเหรียญปลอมนะ เพิ่งเปิดจากปากปอปาท่านผู้ชมฮะชัดเจนนะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนี่เหรียญแท้ของนักสะสมท่านนี้นักสะสมท่านนี้ส่งมาแท้ทั้งหมดนะฮะทั้งร.5 ร.6เอาคราวนี้มาดูท่านผู้ชมว่าอาการปลอมเนื้อเนี่ยท่านผู้ชมฮะปอปาไปล้างน้ำยาเรียบร้อยแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้งปอปาไม่ใช่ว่าจะไม่ตรวจสอบเหรียญท่านผู้ชมฮะล้างแล้วเนื้อจะออกสีเหลืองแบบนี้ฮะนะยังเหลืองอยู่ ไม่มีค่าของเงินเหมือนเหรียญที่ว่าของแท้เหรียญเงินของแท้ล้างแล้วจะออกเนื้อสีขาวลุ้งท่านผู้ชมฮะนะเป็นค่าของเงินนั่นแหละเหรียญนี้ล้างกี่ครั้งกี่ครั้งสองเหรียญนะท่านผู้ชมฮะ นะแล้วก็ยังออกอาการเดิมเป็นเนื้อเหลืองท่านผู้ชมฮะคราวนี้เรามาดูส่วนด้านหน้าส่วนด้านหน้าเหรียญของแท้ท่านผู้ชมฮะ พระบรมรูปรัชกาลที่5นะอันนี้ปาใช้ภาษาบ้านนอกใช้ภาษา ประชาชนธรรมดาเนาะ ท่านผู้ชมดูที่ดวงตาของท่านนะฮะจุดนี้ของดวงตาของท่านจะเบิกโพงเป็นธรรมชาติสวยงามแต่ท่านผู้ชมดูทั้งสองเหรียญนี้นะฮะเนาะ อ่ะไม่รู้นะปาตีว่าเป็นเหรียญที่ไม่แท้ท่านผู้ชมดูฮะดูดวงตาของท่านไม่เบิกโพงนะไม่เบิกโพงแล้วสันของจมูกเนี่ยท่านผู้ชมปาใช้ภาษาบ้านๆนะสันของจมูกจะไม่มีเลยนะแล้วดวงตาหายไปเนื้อเหลืองท่านผู้ชมฮะเป็นเนื้อเหลืองปายังไม่มั่นใจว่าอาจจะพิมพ์มาหลายบล็อกหรือเปล่าแต่แบบนี้ปาไม่รับนะปารับแบบนี้ไม่มีรอสอเหมือนกันนะฮะไม่มีรอสอเหมือนกันนะไม่มีรอสอเหมือนกันอ่ะแล้วดูที่ขอบท่านผู้ชมฮะขอบฟันเฟืองนะฮะ อ่ะเหรียญแท้เขาจะแม่นยำมากๆเลยแต่เหรียญที่ปาบอกว่าไม่มั่นใจแล้วปาแบบนี้ปาไม่รับนะฮะ อ่ะดูขอบนะฮะขอบจะขาดหายไปนะขอบจะไม่ละเอียดจะขาดหายไปเห็นไหมฮะอ่ะเหรียญ2เหรียญนี้อ่ะคราวนี้มาดูเนื้อเงินกับ เนื้อเหลืองๆท่านผู้ชมฮะ โอเคไหมอ่ะนี่แหละถ้าหากคุณส่งเหรียญมาประเมินนะคุณบอกเหรียญคุณเหรียญแท้แอดมินก็จะรับคำว่าจ้ะยังไงแล้วคุณกล้าไหม แอดมินดูเหรียญคุณเหมือนเหรียญแท้แต่ว่าคุณกล้าไหมที่จะส่งเหรียญมาแล้วยกตัวอย่างฮะหากเป็นเหรียญแท้คุณปาเปิดกล่องเรายินดีรับซื้อในราคาที่ตกลงกับแอดมินประมาณแต่ถ้าเปิดแล้วเป็นเหรียญแบบนี้ เป็นเหรียญแบบนี้คุณยินดีรับเหรียญคืนไหมถ้าคุณยินยอมนี่คือกฎที่ปาจะตั้งแล้วนะฮะตั้งวันนี้แหละนะถ้าคุณยินยอมให้เราส่งเหรียญคืนเพราะไม่เข้าเครือข่ายที่คุณปาเขา มองว่าเป็นเหรียญแท้คุณยินดีรับเหรียญคืนไหมถ้าคุณบอกว่ายินดีฮะยินยอมนะโอเคถ้างั้นคุณส่งเหรียญคุณมาได้สำหรับเหรียญร.5 ร.6นะท่านผู้ชมและเหรียญที่มีตำนานเหรียญปลอมแอดมินก็จะพูดคำนี้แอดมินจะถามคุณแบบไม่เกรงใจแล้วนะฮะจะถามว่าคุณยินยอมให้ส่งเหรียญคืนไหม ถ้าคุณบอกว่ายินยอมแอดมินให้คุณทำเรื่องส่งเหรียญมาเพราะเราจะบันทึกคำพูดตรงนั้นไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ชัดเจนก็คือมาเปิดกล่องรับเหรียญท่านผู้ชมฮะมากกว่านั้นผ่านไปหลายนาทีนะขออีกนิดหนึ่ง มากกว่านั้นเคยมีท่านผู้ชมฮะนะที่ผ่านมาโน้นนานแล้วแหละวันนี้ป้าปาขอเก็บมาเป็นอาจารย์ผู้สู่ฟังนะฮะ ที่ผ่านมาส่งเหรียญแบบนี้มาแท้ชัดๆเลยท่านผู้ชมฮะน้องแอดมินเขาก็ไม่ได้ตั้งกฎเหมือนปาปาคือจะมาสร้างใหม่ก็คือโอเคค่ะดำเนินรายการก็คือเหรียญนี้ให้ประเมินราคาไว้ที่เท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวคุณปาปาเปิดกล่องแล้วมาดูสภาพเหรียญใหม่ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ ส่งเหรียญประมาณนี้มาท่านผู้ชมนะประมาณนี้มาเอาเหรียญร.6ชัดเจนก่อนเนาะตกลงเหรียญนี้แล้วเหรียญนี้ที่ส่งมาเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเครือข่ายเหรียญแท้แบบนี้นะท่านผู้ชมฮะนะพอเหรียญอยู่ในกล่องท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญแบบนี้นึกออกไหมฮะพอเป็นเหรียญร.5ตามรูปที่ส่งมาให้แอดมินประเมินราคาในไลน์เป็นเหรียญแบบนี้แต่เหรียญที่ส่งมากลับเป็นเหรียญแบบนี้อันนี้ปอปาพูดในส่วนที่ผ่านมานานแล้วท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญแบบนี้คราวนี้พอปอปาบอกแอดมินไปว่าเหรียญนี้ไม่เข้าเครือข่ายเหรียญแท้นะ แอดมินก็แจ้งกลับไป ท่านผู้ชมมาสิ่งที่ตามมา อะไรกันเนี่ยเหรียญหนูเหรียญแท้นะรับปากหนูแล้วไม่ใช่หรออะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะปอปาเจ็บเลยแต่ปอปาไม่พูดที่ผ่านมานะฮะ เป็นจุดนี้แหละปอปาเลยต้องมาตั้งกฎวันนี้เป็นกฎชัดเจนในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะฉะนั้นเวลาเจ้าของเหรียญถ่ายรูปมาให้แอดมินนะแอดมินก็จะบันทึกไว้เลยคำพูดที่คุณพิมพ์คุยกัน แล้วเหรียญที่คุณส่งมาท่านผู้ชมฮะปอปาจะเอาเหรียญที่คุณส่งมาไปเทียบกับเหรียญที่ถ่ายไว้กับแอดมินท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญที่มีต้นตำรับเหรียญปลอมนึกออกไหมฮะโอเคเนาะสำหรับเหรียญปลอมนะต้นตำนานที่มีเหรียญปลอมมาเพราะปอปาต้องศึกษาด้วยวันนี้ปอปาขอมาตั้งกฎและชัดเจนฉะนั้น ใครที่จะส่งเหรียญร.5 ร.6มาท่านผู้ชมฮะแอดมินเขาจะถามคุณแล้วนะว่าโอเคค่ะเหรียญคุณที่ส่งมาตามภาพนี้เหรียญแท้ดูเครือข่ายแล้วเหรียญแท้แต่ไปสิ้นสุดที่คุณปอปาเปิดกล่องได้ไหมถ้าหากเหรียญคุณไม่แท้ คุณยินยอมไหมให้ทางเราส่งเหรียญคืนหรือคุณไม่เอาคืนถ้าหากคุณอยากได้เหรียญคืนคุณแนบเงินมาด้วย50 บาทเป็นค่าจัดส่งถ้าคุณบอกยินยอมค่ะยินยอมครับ นั่นหมายความว่าเรา สุดยอดต่อกันนะท่านผู้ชมฮะถ้าหากว่าโอ๊ยเหรียญหนูเหรียญแท้เหรียญผมเหรียญแท้ทั้งนั้นผมไม่ส่งทางเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรค่างั้นคุณเก็บไว้ก่อนเพราะว่าปอปาเจอแล้วท่านผู้ชมฮะนะเหรียญมีเหรียญปลอมฮะมีเหรียญปลอมชัดเจนนะคุณเห็นแล้วเนาะปลอมไหมนี่เหรียญเรา6ใหญ่กว่ากันนะท่านผู้ชมฮะนี่ก็เหรียญ1 บาทเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ ปี60ใช่ไหมฮะดูสภาพเหรียญขนาดของเหรียญใหญ่กว่ากันท่านผู้ชมฮะนะเนี่ย จบจากคลิปนี้แอดมินจะ คุยกับคุณโดยไม่ต้องแบบลำบากใจและเกรงใจและคุณก็ไม่ต้องเกรงใจช่องปอปาหากคุณเป็นเหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะเหมือนเหรียญของท่านนี้เนี่ยนะปอปาเชื่อว่าปอปาก็เองก็ไม่โกงท่านผู้ชมว่าปอปาเปิดเป็นสาธารณะนะฉะนั้นเนี่ยนักสะสมท่านนี้ส่งมา4เหรียญนะถ้าปอปาจะเป็นคนไม่ดีก็บอกคุณไปว่า บอกนักสะสมชาวจังหวัดสุพรรณนะเหรียญเขาปลอมหมดเลยเนี่ยนะเพื่อจะมาเอารองรับเหรียญท่านปอปาไม่ทำฮะนักสะสมท่านนี้ส่งมาเหรียญแท้ทั้งหมดเลยถ้าให้พลาดก็พลาดที่ปอปานะปอปาบอกเหรียญแท้แล้วถ้าหากปอปาจะดูพลาดก็ให้พลาดที่ปอปานักสะสมท่านนี้เหรียญของท่านเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดทั้ง4เหรียญเลยนะดูคลิปนี้เป็นอาจารย์นะฮะดูคลิปนี้เป็นอาจารย์ปอปาเจอบ่อยมากท่านผู้ชมมาเพียงแต่ปอปาไม่เอามาพูดทำคลิปในเหตุการณ์รวดเร็วเฉยๆนะทุกช่องอาจจะเจอทั้งหมดนะ แต่เขา เขาอาจจะยังไม่พูดประมาณนั้นนะเพราะว่าช่องพี่ๆที่เกิดมาหลายปีเขาก็เจอถ้าเขาไม่เจอเขาไม่มีประสบการณ์หรอกท่านผู้ชมนะสำหรับเหรียญแท้เหรียญปลอมหากเราไม่เจอเหรียญปลอมเข้ามาเราจะไม่รู้เลยว่าเหรียญปลอมเหรียญแท้แตกต่างกันตรงไหนนะไม่ใช่อยู่แค่ขนาดนะท่านผู้ชมนะปัจจุบันมันหรือที่ผ่านมาเนี่ยเหรียญที่น้ำหนักใกล้เคียงมีเยอะท่านผู้ชมนะน้ำหนักของเหรียญเนี่ยการันตีชัดเจนเลยยังไม่ได้บางทีก็ต้องมีประสบการณ์เก่งในการดูเหรียญด้วยมีประสบการณ์ด้วยท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะต่อไปเหรียญท่านผู้ชมฮะแอดมินจะได้ลดความตึงเครียดนะรู้แล้วเนาะว่ามีเหรียญปลอมเนาะทางเหรียญร.5ตราแผ่นดินเนี่ยท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นเหรียญปอปาไม่มั่นใจแล้วก็ทั้ง3เหรียญเนี่ยผิดเนื้อไหมอันนี้เป็นเหรียญออกเนื้อทองทองท่านผู้ชมฮะล้างน้ำยาเงินไปไหนก็ช่างเขาก็ยังทองทองอยู่แล้วก็มาพลิกดูด้านหน้าท่านผู้ชมฮะนะพลิกดูด้านหน้าเขาก็จะมีความแตกต่างกันโอเคไหมฮะเนี่ยมีความแตกต่างกันต้องเข้าไปดูจริงๆนะผู้ชมฮะนะดูจริงๆจะมีความแตกต่างกันนะตัวหนังสือเขาก็จะไม่ค่อยแบบเขาไม่เป็นธรรมชาตินะดวงตาแล้วก็สันจมูกตรงนี้ท่านผู้ชมของแท้ลองสังเกตดูเนื้อสีขาวเงินเนื้อเงินเนี่ยสันจมูกของท่านประปาใช้ภาษาบ้านๆนะเขาค่อนข้างจะติดชัดเจนฮะต่อเนื่องจาก ขนคิ้วจากคิ้วตั้งหน้าผากมาเลยแต่เหรียญตรงนี้ปอปาไม่มั่นใจนะจะปลอมหรือไม่ปลอม แต่แบบนี้ปอปาไม่รับนะฮะนะโอเคไหมสันจมูกก็จะหายไปดวงตาท่านก็ไม่เบิกโพงท่านผู้ชมครับคือไม่เป็นธรรมชาตินะนึกออกไหมฮะนะถ้าเป็นแบบนี้ปอปารับนะถ้าเป็นเนื้อทองทองแบบนี้อันนี้ล้างหลายหนเลยท่านผู้ชมมาตรวจสอบหลายหนเลยก็ยังเป็นเนื้อทองอยู่อาจไม่แน่นะปอปาคิดว่าน่าจะเป็นเขาผลิตมาหลายครั้งเขาจะผิดเนื้อไหมเนื้อเขาจะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อของเหลวเวลาโลหะที่ผลิตไหมปอปาไม่มั่นใจถ้าปอปา เข้าใจผิดยังไงก็เอาง่ายว่าปอปายังไม่รับนะถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองทองแบบนี้ปอปาจะส่งคืนฉะนั้นก็ปอปารับก็รับเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะร.5นะร.5ตราแผ่นดินเห็นเนื้อไหมฮะนี่ขนาดครอบดำอยู่นะคราบดำอยู่เขายังมีความเป็นธรรมชาติของเนื้อเงินอยู่เนาะอ่ะให้ดูอีกรอบคลิปนี้น่าจะนานหน่อยท่านผู้ชมดูนะฮะเนื้อเหลืองๆนะก็ไม่แน่นะช่องอื่นเขาอาจจะมีข้อมูลมากกว่าปาอาจจะเป็นเหรียญแท้แต่ผลิตมาแบบว่าคล้ายๆว่าเนื้อผิดเพี้ยนเพราะผลิตหลายปีอย่างเงี้ยหลายครั้งหลายปีจสอรสเนาะก็อาจจะมีแบบนี้ช่องอื่นเขาอาจจะรับก็ได้นะแต่ช่องของปอปานั้นรับอยู่สีเดียวท่านผู้ชมฮะเนื้อเดียวอย่างนี้นะอ่ะอันนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วท่านผู้ชมฮะ <laughs> นะอาจจะเป็นเหรียญผิดเนื้อกันมาก็ได้ราคาอาจจะสูงกว่าข้างหน้าปอปาก็ไม่รู้เนาะอ่ะโอเคฮะ ชัดเจนทั้งร.5แล้วก็ร.6อ่ะนะไม่ใช่ปอปาพูดแบบ ไงภาษานอกพูดแบบพล่อยๆอะไรประมาณนั้นสังเกตดูนะฮะเหรียญบาท1 ร.5ตาแผ่นดินเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะนะอันนี้ปลอมเชื่อไหม โอ้โหขนาดท่านผู้ชมฮะยกบ้านได้เป็นหลังเลยพื้นที่นะอันนี้เหรียญแท้ท่านผู้ชมอ่ะฉะนั้นเวลาแอดมินคุยกับท่านแล้วสิ้นสุดที่คุณประปานะถ้าหากเป็นเหรียญปลอมที่คุณประปาเคยนำเสนอไปเรา คุณยินดีรับเหรียญคืนไหมอะไรประมาณนั้นหากคุณบอกว่ายินยอมคำนั้นจะถูกบันทึกไว้ท่านผู้ชมฮะนะ โอเคนะฮะจบละวันนี้ปอปามาเปิดกล่องรับเหรียญของบรรดาชาวนักสะสมท่านหนึ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรี นักสะสมท่านนี้ส่งเหรียญ โบราณรัชกาลที่ 5 แล้วก็รัชกาลที่ 6 มาให้ทางช่องของปอปาฝากขอบคุณฮะเหรียญของท่านเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดเลยนะทั้ง 4 เหรียญนะฮะ ปอปารู้สึกยินดีด้วยที่ ท่านส่งเหรียญโบราณให้ทางช่องของปอปา คราวหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ปอปาก็ยืมเหรียญของท่านยืมคลิปวิดีโอของท่านอาจจะไม่ได้พูดถึงส่วนของท่านมากนักสำหรับนักสะสมท่านนี้คาดว่า อย่างน้อยๆท่านก็มีผลประโยชน์กับนักสะสมบางคนบางท่านที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเหรียญโบราณของเรานั้นนะมีการผิดเพี้ยนอาจจะผิดเนื้อไหมหรือว่ายังไงก็เอาเป็นว่าน่ามีความแตกต่างกันแล้วเนาะระดับเหรียญแท้จริงๆกับเหรียญตรงนี้จะผิดเนื้อหรือเหรียญปลอมนะแต่แบบนี้ปอปาไม่รับนะฮะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ